อะไรอ่ะ
ทองในงานมั่นที่เขาให้หนู <laughs> ส่งมอบทองของเรามีเขียนชื่อด้วย
เลยเหรอ
เซอร์ไพรส์อีก พี่พีทจัดให้แก้มบุ๋มครบรอบแต่งงาน สาม วัน จัดหนักหวานไม่มีแผ่ว เป็นอีกคู่สามีภรรยาข้าวใหม่ปลามันสำหรับสะใภ้หมื่นล้านอย่างแก้มบุ๋มปรียาดา กับสามีหนุ่มคลั่งรักอย่างพีทกันตพรหาญพาณิชย์โดยทั้งคู่นั้นเพิ่งเข้าพิธีวิวาห์ไปค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ในวันครบรอบแต่งงานเพียงวันเดียว พี่พีทขอจัดเซอร์ไพรส์ให้คุณภรรยา ด้วยของขวัญชิ้นแรกหลังแต่งงาน และครบรอบแต่งงานหนึ่งวันด้วยกระเป๋าหลุยส์วิตตองทำเอาคุณภรรยาอย่างแก้มบุ๋มยิ้มแก้มปริเลยละค่ะล่าสุดหลังผ่านงานแต่งงานมาเพียงแค่ สาม วัน พี่พีทก็ได้มีเซอร์ไพรส์ให้กับคุณภรรยาอย่างแก้มบุ๋มอีกรอบ โดยรอบนี้นั้นเป็นทองคำแท่งหนักถึง ห้าสิบ บาท มูลค่าประมาณ สอง ล้านกว่าบาทเลยทีเดียว โดยเป็นทองคำแท่งที่อยู่ในสินสอด แต่พี่พีทเพิ่งนำมามอบให้กับคุณภรรยา โดยให้แก้มบุ๋มเก็บไว้ค่ะจากนั้นพี่พีทก็ยังได้ถามความรู้สึกของแก้มบุ๋มที่อยู่ในฐานะสามีภรรยาครบ สาม วัน ก่อนแก้มบุ๋มจะยิ้มหวานและโชว์หวานกับคุณสามีค่ะเรียกได้ว่าความหวานไม่มีแผ่วเลยจริงๆค่ะสำหรับพี่พีทและแก้มบุ๋มที่ยังคงมีความน่ารักให้กัน และดูจะมีมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำค่ะ เราไปลองชมคลิปกันดูค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่สิบแปดเนาะพรุ่งนี้จะมีงานแต่งครับ ก็เอาเก็บของแล้วเราก็จะเอาจริงๆวันนั้นน่ะ เอ่อคุณพ่อคุณแม่ให้ทองใช่ไหมแล้วเราก็มีทองของเราให้เจ้าสาว เดี๋ยววันนี้ จะไปส่งมอบคืนให้เจ้าสาวนะครับ ที่อยู่ในมีสินสอดนะทองก้อนนี้ <laughs> น่ารักมากเขาทำกล่องมาให้ นี่ก็ วันกลับ วันที่สามแล้วครับ ที่เราจะเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมเนาะ ก็อันนี้ที่เตรียมมาแล้วไปส่งมอบให้เขา
อะไรอ่ะ
ทองในงานมั่นที่เขาให้หนู <laughs> ส่งมอบทองของเรามีเขียนชื่อด้วย
เลยเหรอ ห้าสิบบาท
ของเรานะ
นี่ใครให้นะนะ แม่
เขา
พี่พีทให้ใคร
ให้อยู่ในสินสอดไงที่อยู่ในสินสอดตอนแรก เขาก็ได้ทองหนูไง ดีไหม เก็บไว้
ฮะ
เก็บไว้
ถามจริง
จริง ไหนเรียกเขาว่าอะไรนะ
พี่พีท
เรียกว่าอะไรนะ
พี่พีท โอ้ย
<laughs> อยู่ได้
พี่พี
อยู่ด้วยกันครบสามวันแล้ว ไหนเป็นไง
เป็นบ้า
<laughs> วันนี้ยิ้มได้ยังวันนี้ยิ้มได้ยัง
ทำไมกล้องพี่พีสีแย่มากเลย
วันนี้ยิ้มได้ยัง
อืม
<laughs>